คือส่วนของรถเครนนะครับ
อืม อ่ามันก็จะมีตัวเทาๆแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ มันจะมีตัวเท้าหมดครับ
อืม ทำไมยูนิคไม่ใส่ทีละล้อลูก
อืมต้องใส่ล้อเดียวไปเลย เพราะว่ามันจะได้เสร็จไวๆ
อ่าโอเคโอเค อืม อ๋อ เสร็จละ
เสร็จแล้วต่อมาก็คือคือส่วนบังคับล้อกับส่วนบังคับตรงนี้
อ่ะ โอเคเครนใช่ไหม
ใช่
อืม ไหนเอียงให้แม่ดูสิ อ่า
ไม่เอียงก็จะเป็นท่านี้แหละ
ขันข้างใต้ใช่ไหม
ใช่ โอเค เริ่มขันข้างใต้
เอา อ้าว <laughs>
หัวหลุด
ขันใหม่ขันให้แน่นๆเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
คันนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
ยกของได้ครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้หมุนได้ครับนี่
อืม แล้วตะขอตะขอทำอะไรได้ไหม
ตะขอก็เอาไอ้ตรงนี้ลงไม่ได้ขยับนี้
อ่าเอาลงไม่ได้โอเคโอเค
และตรงคอตรงนี้ก็สามารถขยับขึ้นขยับลงก็ได้
อ่า โอเคครับ